สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mo mutelu นะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนทุกคนมาอยู่ที่วัดขนอนเหนือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านการสักยันต์อยู่ท่านหนึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อพรหมนั่นเองนะครับและยันต์ที่ทำชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อพรหมนั่นก็คือยันต์เก้ายอดยันต์พระบุตรพระลบยันต์ราชสีห์และยันต์พระนารายณ์นั่นเองนะครับผมไปกันครับเดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อพรหมกัน แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสจะไปสัมภาษณ์อาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งท่านเนี่ยนะครับเป็นหลานชายแท้ๆสืบทอดสายเลือดจากหลวงพ่อพรหมสืบทอดวิชาต่างๆจากหลวงพ่อพรหมอีกด้วยนะครับนั่นก็คืออาจารย์ ประพาส ธรรมโชติหรือว่าอาจารย์จูดนั่นเองนะครับผมและก็ยังมีลูกศิษย์ของท่านที่จะคอยมาช่วยอธิบายในเรื่องของยันต์ต่างๆเพราะว่าตัวอาจารย์จูดเองเนี่ยท่านพูดไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับผมที่ได้รับการสืบทอดวิชามาจากหลวงพ่อพรหมนั่นเองนะครับนั่นก็คืออาจารย์จูดที่สำนักสักยันต์ปธรรมโชตินั่นเองนะครับอาจารย์จูดสวัสดีครับ
ดีครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเล่า ความเป็นมาของอาจารย์ว่าไป เรียนรู้วิชานี้จากหลวงพ่อพรหมตอนไหนยังไงครับผม
อ๋อตอนช่วงแก ก่อนมรณภาพ
ครับ
ก็ได้มาวิชาเล็กๆน้อยๆบวชรับใช้แกอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
ครับ
พอแกมรณภาพลงเราก็ มาต่อวิชาจากพี่ชาย
อืม
อาจารย์ศาสตร์
อ๋อพี่ชายอาจารย์ก็สืบทอดมาจากหลวงพ่อพรหมเหมือนกัน
ใช่เพราะหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นพี่ชายของแม่ทีแรกผมก็กะอยู่แค่2 พรรษา
ครับ
ทำไปทำมาอยู่สัก15 พรรษา
โอ้โห
ก็ไปอยู่วัดขนอนเหนือ7 พรรษา
ครับ
ไปอยู่วัดช้างอีก7 พรรษา
อืม
นครนายกแล้วก็ไปอยู่เมืองกาญอีกพรรษาหนึ่ง
อืมครับ
พอดีช่วงนั้นแม่ป่วยก็เลยต้องสึก
แล้วอย่างยันที่ ขึ้นชื่อเลยของสายหลวงพ่อพรหมเนี่ยจะเป็นยันอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็จะมีเก้ายอด <coughs> เพชรกาบ
ครับ
นารายณ์
อืม
หนุมาน
ครับ
แล้วก็สิงห์ลายเส้น
ครับผม
แล้วก็พระบุตรพระลบ
แต่ที่ส่วนใหญ่คนรู้จักกันก็จะมีพระบุตรพระลบเนาะที่แบบว่าดังๆเลย
ใช่
แล้วข้อดีของการสักยันต์พระบุตรพระลบเนี่ยอาจารย์มันเป็นยังไงครับ
มันแล้วแต่คนชอบแต่บางคนเอาไม่อยู่มันจะร้อน
แล้วส่วนใหญ่หลวงพ่อพรหมเขาไม่ได้สักให้ทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ทุกวันเนี่ยที่มาที่นี่ก็อยากได้พระบุตรพระลบผมวางเข็มมา17 ปีอะโน่นคนแรกเพิ่งมาจับเข็มตอน มีนาปีที่แล้ว
อืม
พระบุตรพระลบนี่คนแรกเลย
แล้วยันที่ขึ้นชื่อ มีอะไรอีกนะครับ
เก้ายอด
เก้ายอด
เพชรกลับ
ที่เก้ายอดที่นี่นี่คือ ไม่เหมือนกับของที่อื่น
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนของที่อื่นมันเป็นยังไงครับอาจารย์ที่
ก็ไม่รู้ว่า หลวงพ่อพรหมแกผูกยันไว้หมดแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นยันที่แบบหลวงพ่อพรหมแกผูกมาให้ไว้แล้วเลยก็คือสืบทอดกันมาเลย
ใช่ ใช่ ครับข้อห้ามก็ไม่มีอะไรมากของวัดขนอนเหนือ
ครับ
อย่าทำร้ายบุพการีแล้วก็ศีลข้อที่สาม แล้วก็กินของเส้นผี
อ๋อ
ของไอ้บวงสรวงตามทางสามแพร่ง
ครับ ซึ่งสัญลักษณ์ที่นี่เลยเด่นๆเลยก็คือเก้ายอดแต่แน่นอน
ใช่
พระบุตรพระลบ
อืม
นี่ขึ้นชื่อสิ่งไอราชสีห์ลายเส้น
อืม
แล้วก็ ยันนารายณ์
ใช่
อันนี้ ผมรู้มาว่ายันนารายณ์เนี่ย มันเป็นยันที่ เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะสูง
ก็ไว้ปกครอง
ใช่แล้วทีเนี้ยมันสักได้ทุกคนไหมอาจารย์
ก็ดูคน
ไม่ใช่ว่าใครก็สักได้
ยิ่งพระบุตรพระลบเนี่ย ใครมาตอนนี้มาเอาแต่พระบุตรพระลบเท่านั้น
อ๋อ อันนี้คือแบบคนอยากได้แต่เราก็ต้องเลือก
ใช่
อันนี้เห็นอาจารย์บอกว่า มีน้ำมัน กับหมึก
ใช่
นี่นะครับ เป็นน้ำมันกับหมึกตั้งแต่ ของหลวงพ่อพรหมเลยสืบทอดมาจากหลวงพ่อพรหมเลย
ใช่
อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
หมึก
หมึก
หมึกดองสมัยก่อน
อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือหมึกตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อพรหมท่านใช้สัก อันนี้ก็เป็นหมึกแล้วก็อันนี้เป็นหมึกจีน นี่เป็นหมึกจีนนะครับ โอ้ เก่ามากๆดูดิ นี่เป็นน้ำมัน ดูความเก่า ก็คือตั้งแต่สมัยของหลวงพ่อพรหมเลยที่หลวงพ่อพรหมใช้ สักยันต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วทีนี้อาจารย์ก็ใช้ หมึกอันนี้น้ำมันอันนี้ในการสักยันต์ลูกศิษย์
ใช่
โอ้ ก็คือว่าใครจะมาก็รีบมานะครับก่อนที่จะหมด ถ้าหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้ว โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์จู๊ดด้วยนะครับผมอาจารย์จู๊ดขอบคุณครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ลูกศิษย์ของอาจารย์จู๊ดกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับลูกศิษย์ของอาจารย์ประพาสอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คือพี่การนั่นเองนะครับผมอาจารย์การสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อันนี้นี่ผมได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยตามหา อาจารย์ประพาสอาจารย์จู๊ดเนี่ยมาหลายปีเลยนะครับ
ครับก็รวมตอนนี้ก็ประมาณ11ปีครับ
อืม
ผมตามหาอาจารย์มาประมาณ5ปี เมื่อก่อนเองผมก็ไม่ได้เป็นคนสักอะไรผม ได้ไปสนิทกับท่านอาจารย์นิรันดรอุ่นตะ
ครับ
ครับที่อยู่เชียงรายก็นับถือเป็นพี่น้องกันนะครับ
อืม
ท่านอาจารย์นิรันดรอุ่นตะเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของครูบาริยชาตินิกิโต วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ
ครับ
ท่านก็ถามผมว่ารู้จักท่านอาจารย์จู๊ดไหม
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ถามเพื่อนถามพวกกำนันพวกอะไรที่ไหนว่ารู้จักไหมก็เลย
อืม
ให้กำนันลิ้มนะครับที่เป็นน้องชายเนี่ยพาเข้ามา
อืม
ครั้งแรกนะครับ ท่านยังไม่จับเข็ม บ้านปิดหมด17 ปี
อืม
ตามหาไงก็ไม่เจอ นะครับว่าด้วยวาสนาก็ให้กำนันมิ้นพามา กับท่านอาจารย์นิรันดรขับรถมาจากเชียงราย แต่เข้าบ้านไม่ได้
คือตอนนั้นนี่แกไม่ได้สักให้ใครเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างตรงนี้ครับไม่ได้สร้างตรงนี้
อืม
ไม่ใช่ครั้งเดียวครับ ปีหนึ่งเต็มๆครับไม่เคยเข้าบ้านเลยไม่ได้เข้ามาเหยียบเหมือนลูกศิษย์
เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ไม่ได้เข้า
ครับ อยู่วัดบ้านธาตุครับ
ครับ
ท่านเหมือนลองใจเรา
อืม
ว่า เราศรัทธาจริงไม่จริง
ครับ
ท่านอาจารย์นิรันดรก็โดน เหมือนกันขับรถมา700
อืม
โลคุย5 นาทีครับเป็นปีครับกว่าท่านจะยอมเชื่อใจลูกศิษย์ที่เข้ามาหาท่าน ยันบุตรลบนี่ก็เป็นของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ
ที่อ๋อคือยันพระบุตรพระลบเนี่ยคือต้นสายปลายทางเลยเนี่ยคือมาจากหลวงพ่อขัน
ใช่ หลวงพ่อขันครับ
อืม
หลวงพ่อขันจะแยกเป็นสองสายมาสายอยุธยาก็มี หลวงพ่อพรหม
ครับ
ที่สืบมาแล้วก็หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว
ครับ
แล้วผมจะเล่าความประวัติความเป็นมานิดนึง สายวัดขนอนเหนือเริ่มต้นมาจากนะครับหลวงปู่แสงวัดเสาประโคน
อืม
นะครับที่เป็นผู้สืบทอดตำรา ให้กับ คุณตาสุวรรณเอี่ยมอนุกูล นะครับเป็นพ่อของหลวงพ่อพรหม
อ๋อ
สายวัดขนอนเหนือสายเนี่ยพี่ไปเช็คดูได้เลยว่า มีกี่คน ไม่มี
อืม
เพราะผมรู้ว่าเพราะผมสืบมาหมดแล้วผมตามมาจนแบบกว่าจะเจออาจารย์เนี่ยโอ้โห
ตั้งกี่ปีเนาะ
ก็11 ปีรวมปีนี้นะครับเพราะว่าท่านสายนี้แข็ง
ครับ อืม
และการสักยันต์นี่ก็พิธีการขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยค่อนข้างเยอะ หากจะมาสักสายนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อน นะครับไม่ใช่มีเงิน วางและสักได้เลยไม่ใช่
ครับ
สายนี้ทำไม่ได้
เห็นว่าต้อง มีการบวงสรวง
ครับ
ยกพานครูหัวหมูอะไรก่อน
ครับ ครับก็คือต้อง ยกใบสีหัวหมู่นะครับถึงจะขึ้น
อืม
ปฐมบทยันต์เก้ายอดของอาจารย์ได้นะครับ
ครับ
จะมียันต์เก้ายอดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับปฐมบทขึ้นภูเสร็จแล้วก็จะเป็นยันนี้นะครับเก้ายอดนี่
ครับ
ผมบอกได้เลยยันนี้ยันเดียวไปได้ทั่วโลกครับ
เก้ายอดที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นด้วยเป็นยันที่อันนี้คือเป็นยันที่หลวงพ่อพรหมผูก
ไม่เหมือนครับ ผูกไว้
ไว้เลยเป็นการที่บอก
เมื่อก่อนจะมี7ยอดเท่าที่ผมศึกษามานะครับว่ามี7ยอดแล้วก็ ตอนหลังท่านมาเพิ่มอีก2ยอดเป็น9ยอด
อืม
ก็จะผูกไว้หมดเลยไม่ว่าจะด้านเมตตาคงกระพันชาตรี ทุกด้านนะคุ้มหมดครับ
ครับ
คุ้มหมดเลย และยันหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับเป็นยันเพชรกลับยุคสมัยอาจจะเปลี่ยนไปการผูกยันการวางยันก็จะเปลี่ยนไป
ครับ
ของแต่ละอาจารย์นะครับจะมีเพิ่มมีลดหรืออะไรก็แต่ว่าอักขระอะไรยังอยู่ครบ
อืม ครับ
นะครับยันนี้เพชรกลับสักเสร็จนะครับต้องกลับไปตายบ้านก็ถือว่าเป็นสุดยอดวิชาของสายขนอนเหนือ
ครับ
นะครับก็อีกยันหนึ่งก็เป็น นารายณ์ครับนี่เป็นสุดยอดวิชาของหลวงพ่อพรหมเลย นะครับที่หลวงพ่อพรหมเนี่ยสร้างเหรียญนารายณ์อันโด่งดังปี09เนี่ย นะครับตอนนี้ราคา หลักแสนหลักล้านแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อีกยันหนึ่งก็คือหนุมานที่จะไม่เหมือนใครเลยหนุมานที่นี่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ
ครับ ไม่ค่อยเห็นในรูปร่างลักษณะนี้เนาะ
ไม่มีก็คือก็จะมีที่นี่ที่เดียวก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อพรหมที่ท่านอาจารย์ประพาสได้สืบสานไว้ยันไปคือราชสีห์ลายเส้นนี่ก็เป็นอีกยันหนึ่งที่โด่งดังของหลวงพ่อพรหมนะครับเห็นอยู่ หลังเหรียญหลวงพ่อพรหมหลายๆเหรียญจะมีตัวนี้เด่นทางด้านโชคลาภบารมี
แล้วยันสิงห์หรือยันราชสีห์ลายเส้นของที่นี่เนี่ยก็คือรูปร่างลักษณะเนี่ยไม่เหมือนกับของที่อื่นทั่วๆไปด้วยคือผมเห็นแล้วยังรู้สึกแบบว่าเอ้ยแปลกตาแล้วแต่น่าสนใจนะสวยงาม
ครับ อีกยันหนึ่งก็เป็นยันพระบุตรพระลบ
ยันพระบุตรพระลบก็คือว่าเป็นยันไฮไลท์ที่ลูกศิษย์ลูกหาที่มาที่นี่เนี่ยต้องการ
นะครับ พระบุตรพระลบเลยผมตามหามานานมากนะครับเจอทั้ง ใช่ไม่ใช่
ครับ
กำกวงสืบมาสายไหนอะไรยังไงเพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อขันเนี่ย มีสองสาย สายหนึ่งก็คือหลวงพ่อพรหม
ครับ
อีกสายหนึ่งก็คือหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวผมก็ไปตามดูก็ตามยันตามอะไรดูกับท่านอาจารย์นิรันดรอุนตะ นะครับท่านก็ นะครับพาผมไปทั่วหมด
อืม
นะครับ พอไม่เจอผมก็ต้องตามต่อ ทีนี้มันก็เป็นมหากาพย์แล้ว
ครับ
พระบุตรลบมันเป็นยังไง
อืม
สายไหน เรียนกับใครทีนี้เราก็ต้องชั่งใจแล้วคนสักก็ต้องชั่งใจแล้วว่า เขาสืบมาจริงหรือเปล่านะครับ
ยิ่งเราตามหาแล้วไม่เจอมันจะยิ่งทำให้เราสงสัย
ใช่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 
เราจะยิ่งเจาะเจาะเจาะเข้าไปแบบนี้นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ อาจารย์การโชว์พระบุตรพระลบหน่อย อันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นผมยันนี้ผมอยู่กับอาจารย์มา11ปีอ้อนมา6ปีเพิ่งได้สักเมื่อ4เดือนที่แล้ว อาจารย์วางเข็มมาตัวนี้17ปีนะครับก็ถือว่าอาจารย์เปิดเข็มให้คนแรกเลย ก็ถือว่าทุกคนรอคอยนะครับยันบุตรลบนี่
ครับ
นะครับ อาจารย์ไม่สักให้ใครง่ายๆ นะครับ ก็คือใครจะได้สักก็คือต้องต่อจากผมพอผมได้สักปุ๊บพวกเฮกันทั้งสำนักเลย
<laughs> ได้สักทักที
ผมก็รอมา6ปี
ครับ
กว่าอาจารย์จะให้นะครับเพราะว่ายันนี้เป็นยันใหญ่นะครับถือว่าเป็นยันใหญ่นะผมว่าฤทธิ์เยอะ
ครับ
นะครับเป็นยันที่ฤทธิ์เยอะที่สุดละแล้วถือว่าสุดยอดวิชาของทาง ขนอนเหนือละ
ก็คือตามตำนานแล้วเนี่ยก็คือว่า คนเนี่ยนิยมสักหนุมานกัน แต่ว่าพระบุตรพระลบเนี่ยแหละที่เป็นคนปราบหนุมานได้นั่นเอง ก็เลยมีความเชื่อว่ายันต์พระบุตรพระลบเนี่ย
ใช่
เหนือกว่าแล้วกันอย่าดราม่านะครับ อันนี้คือเป็นตามความเชื่อนะว่ายันต์พระบุตรพระลบเนี่ยจะเหนือกว่ายันต์หนุมานอีกด้วยซ้ำไป นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์นี่โชคดีมากๆเลยที่ ได้สักจากอาจารย์จูดเนาะ
ครับก็ ผมมั่นใจอ่ะใครที่ลงหนังผมได้ผมต้องมั่นใจนะ เพราะว่า เราผ่านอะไรมาเยอะละ
ครับ
สักแล้วลบออกไม่ได้นะครับก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนนะครับที่ท่านศรัทธา นะครับดูให้ดีก่อนอย่าใจร้อน
ครับผม
นะครับว่า นะครับพี่ๆน้องๆนะครับในการชอบลายสักนะครับ ก็ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับเพราะว่าสักไปแล้วเอายางลบลบออกไม่ได้นะครับ
ใช่
จะติดตัวท่านไปจนวันตายเลย
ใช่ อ่ะมีอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง พี่น้องทางบ้านที่ชมคลิปนี้อยู่บ้างไหมครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับก็ ที่ชอบรอยสักนะครับแล้วก็รายการของน้อง mo mutelu นะครับมีคนดูเยอะๆนะครับ
ครับผม
ยอดวิวเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของทุกคนนะครับก็ใครที่ศรัทธาทางสายวัดขนอนเหนือหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อขันแล้วก็หลวงปู่อ่ำวัดวงคล้องหลวงปู่อ่ำนะครับวัดงิ้วงามนะครับก็เป็นครูบาอาจารย์ของที่นี่นะครับและแต่ละท่านนี่ไม่ธรรมดาครับพุทธคมพุทธคุณเข้มขลังแน่นอน
ครับ ครับ ครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์การมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้ mo mutelu ขอลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ